ากาศก็แบบว่าทริปเล็ก ๆ ใช่ปะ
ทริปเล็กๆทริปดูผู้ชาย
ใช่
ทริปเจ๊ก๊อฟคือทริปดูผู้ชาย
คือเนี่ยทริปดูผู้ชายไม่ใช่ทริปผู้หญิงนะ คือไม่มีผู้หญิงเลยอะ
แบงค์เอาไงอันนี้มาจากไหนเนี่ย
มาสายสองลพบุรีพี่
ฮะ
สายสองเหรอ
สายสองอืม
สายสองตำรวจเยอะปะ
อาพับรักของแท
ตำรวจเยอะไหม
้
เยอะพี่
เอาอันนี้เอากล้องกล้องถ่ายด้วยนะ
ครับทริป อันเนี้ยเขาเรียกว่าทริปเฮ้ย เฮ้ยสัตว์อุ้ยแล้วมาปะ
มาไหม
มา เนี่ยอันเนี้ยเขาเห็นอยู่เนี่ยโหเขาว่าบอก
มามานะ
กูบอกมึงไม่มาไอสัตว์กู
กูกูกู
ลั่นเลย
นี่กันนี่นี่นี่ฮะ
อ่ะอ่ะ สวัสดีครับมาจากไหนครับ
อ๋ออยู่โคกสลุงครับพี่
อ๋ออยู่แถวนี้ใช่ไหมครับอ๋อสนุกไหม
ใช่ใช่ สนุกสนุกครับ
ตำรวจเยอะไหม
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับพี่
ไม่เยอะนะดีว่าไม่จับเนาะ
ปีนี้ไม่ลงข้างล่าง
เยอะนะคนอ่ะ
รถเยอะ
ตำรวจจับ
ตำรวจจับ
ไม่มีจริงเลยเนาะฮะ
เราไปดูพวกเราดีกว่า
ไม่ใช่
นะ
ไม่มี มันไม่มีจริงอ่ะ ไม่ไม่มีจริง
ไม่มี
ไม่มีจริง
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย ก็มันไม่มีอ่ะ
ก็หาอยู่นั่นแหละ ก็มันไม่มีไง
มันไม่มี
เดี๋ยวหาอยู่ ดูนี่ดีกว่าเขาทำอะไรกันเนี่ยเขาทำอะไรกันเนี่ยตรงเนี้ยเขาทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยอ๋อรถแต่งคือต้องไปแต่งตลอด
ไม่ใช่ แต่งแต่งอะไรอีกอ่ะ
แต่งทุกที่ใช่ไหม
ฮะอูแต่งทุกที่เลย ทุกที่เลย
รถทิปแต่งทุกที่
เหรอ
เออล่องล่องอะไร
ลองอะไร
ล่องดาก
โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว โอ้
คนเยอะมากเลย
คนเยอะว่ะเราเดินไปดูนู้นนะ
ได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีครับอ่าโหนมีของขายเยอะนะ
ใช่พี่
มีปลาหมงปลาหมึกขายด้วยนะ
เฮ้ย โอ้โหยังไม่เจออีก
อืมไปนั่งไปนั่งไปนั่งข้างหลีดดิไปนั่งข้างหลีดดิไปนั่งนั่งด้วย ไอ้อย่าแกล้งน้องเขา
ยอกยอกยอก
โอ้โหโอ้
โอ้เยอะว่ะ
ขึ้นมาหลายที่มากเลย
เยอะจริง
ดูดิ
ได้ครับ
ขอถ่ายรูปให้เอานมให้ลูกอยู่
กูเอานมให้ลูกอยู่ ได้ครับ
ไปไหนหนู
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอพี่โอ๊ต
เดี๋ยวไปหาพี่โอ๊ตก่อน
ระวังรถนะ
ครับสวัสดีครับ
พี่โอ๊ตสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไงครับน้องชาย
กิจการรุ่งเรือง
ฮะ
กิจการรุ่งเรือง
อ่านั่ง ลงเรือลงเรือ
รุ่งเรืองนะ
ใช่
แล้วไม่ไป
ไปไหน
NGO
พี่ไม่ได้สายแข่งไง
เนาะเราเราสายปั้นเหนือเนาะ
เรา ใช่
สายปั้นเหนือเนาะพี่เนาะ
เรา สายทิปสายทิป
สายทิปไปทุกทริปเจอทุกทริปเลย
ใช่ใช่
เนาะสบายดีพี่
ปีแล้วก็เจอกัน
ปีแล้วก็เจอกัน
แต่ปีนี้ขึ้นมาข้างบนไม่ลงข้างล่าง
ลงไม่ได้เลย
เออใช่ ลงไม่ได้พี่ลงไปคันเดียวเนี่ย
ใช่เหรอ
นู่นน่ะฝุ่นเต็มล้อเลย
โอ้เดี๋ยววันไหนต้องไปร้านพี่โอ๊ตเนาะ
อ่า
ร้านพี่ต้องเที่ยงคืนอ่ะ ได้
โอ้เที่ยงวันยังเที่ยงคืน เปิดเปิดกี่โมงนะ
หกโมงทุ่มหนึ่ง
หกโมงทุ่มหนึ่งปิดอะ
ปิดตีสองตีสาม
ปิดเช้า
โอ
ปิดปิดปิดตอนเช้า
้เที่ยงวันยังเที่ยงคืน
รับรับลูกค้าพีพีอย่างเดียว
อ๋อลูกค้าวีพีอย่างเดียวเหรอ
ใช่
คือแบบว่า โทรมาคือแบบ พี่ผมอยากทำรถเนี่ยตีสองเนี่ยเข้ามาได้เลยไหมอ๋อเข้ามาได้เลยอย่างนี้เลย
ได้ ใช่ ใช่
ถามว่าแปดโมงเช้าแล้วผมไปถึงร้าน
ไม่ไม่เปิด
ถึงเปิดไหม
ไม่เปิด
กำลังจะนอน
อ๋อ โอ้กำลังจะนอน
ไปคันไหนพี่จะไปคันไหน
ลีกับจีราโน่ชอบอะไรครับ
ลีลีกับจีโนโน่ชอบอะไรครับเอานึกว่าชอบพี่
ไอ้แบงค์เหี้ย
แบงค์ เอ้ยชิบหายแล้วลีกันเลยเขาเขาเลือกเขาเลือกลีดอะเขาไม่เลือก
เรื่องอะไร
เลือกเราอะอ๋อเว้ยจะรั่วเลยว่ะ
โอ้คนมาเยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะพี่
เอ่อมีอะไรกินบ้างวะเนี่ย
ฮะ
สวัสดีครับ ไปหาอะไรกินดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวตามหาตามหา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาจากไสมาจากไส
ลบบุรี
ลพบุรีอ่ะ
โหไกลนี่ โหพาน้องมาด้วย
ไกลเนี่ย
พาน้องมาด้วยโอ้
ไม่ใช่มากี่โลเนี่ย
เฮ้ย เรามากันกี่โล
กี่กี่ร้อยโล กี่ชั่วโมง
สองเอ้ยสองชั่วโมงได้เนาะสองชั่วโมง ขอสวยๆนะ
ฮะ ไม่เราอัดวิดีโอ
อ้าว
เขาถ่ายวิดีโออยู่ เอาเอากล้องมาถ่ายถ้าจะเอากล้องเอากล้องมาถ่ายนี่อัดวิดีโอ
ถ่ายด้วย
สวัสดีครับพี่
ลองคันนี้หน่อยดิ เอาออกไป
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขับได้ไหมเดี๋ยวขับ
ลองหน่อยดิ เอาแบบ
มาจากไหนดีกว่าขับมาจากตรงไหนตรง
เออพี่
มาจากสระบุรีนู่นเจ้าของรถนู่นไอ้คน
ไหน
อ๋อสระบุรี
นู้น นี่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 
เอาเลย เอาเลย
สวัสดีครับ
เทสให้หน่อย
นี่น่ะขับมาจากสระบุรี
เนี่ยเอาไปเลยเนี่ย
ขับมาเลยนะ อันนี้
จริงแล้วอ่ะ
ถ้าล้มไม่เอาเรื่อง
เดี๋ยว ไม่นี่ขับมาจากสระบุรีจริงๆนะ
จริงครับ
โอ้
พี่แต่แต่ผมแต่ผมชอบเลยแต่ก็สมัยก่อนผมก็ขี่อ่ะโหแม่งขึ้นแม่งขึ้นน่ากลัวแม่งขึ้นแบบขึ้นไงท้องเลยอ่ะ
ลองนี่
ฮะ
ลองนี่อยากเห็น
โอ้โห
เคยดูแต่ในคลิปเลยเห็นขับรถอ่ะ
โอ้โห
เอาดิ
ถ้าขับเล่นนะได้ ถ้าขับ ขับเล่นได้ไหม
ออกให้ดูแบบ
มาโอ้โหไม่เอาไม่เอา
พี่เก็บผมผมไว้ดีกว่า หมดไปเยอะไหม
นี่นี่นี่
มาจำเมื่อไหร่
นี่ไปสัมภาษณ์เจ้าของรถเนี่ยนี่คนนี้ยืนดมดมเนี่ยอ่ะ
หมดหมดไปเท่าไหร่พี่เอะ
นี่นี่นี่เจ้าของนี่
สามแสนกว่าบาทครับ
ใช่ก็ต้องสามแสนแหละพี่
ฮะ
เครื่องนอก
โอ
เครื่องน้อกนี่ ดูชุดหัว ชุดหัว ชุดหัวแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครใส่นะพี่เนาะในเนี่ยเนาะ
เปิดตะบอด
คนโง่นะที่ใส่อ่ะ
สามสามแสนสามแสนนี่เฉพาะ
นี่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 
คนคนรวย คนรวยที่ใส่
คนรวยที่โง่แล้วก็ใส่
เฮ้ยพี่อย่าไปพูดแบบนั้น
วางนะ
ลื่น กูออกหงายท้องแน่ออกหงายท้องแน่
ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่พื้นดินเป็นไงหงายท้อง
กูหงายท้อง
กี้ต้องพื้นปูน
โอ้โห
โอ้ถ้าพูดปูนอย่างนี้เลยอะช้อนเลยอะ
เออก็บอกว่าถ้าเมื่อกี้นะ พื้นปูน
ช้อนเลย
จ่ายตังค์แล้วรถกลับบ้านเลย
รถคันเนี้ยมันมีดีอยู่ที่หนึ่งด้วยพี่
ที่อะไร
ถ้าใครมองเห็นน่ะ มันคือความโชคดีของคนที่มองเห็นเว้ย
อืม
ไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ป่ะ
ดูเหมือนไม่มีอะไรรถแบบกะโหลกกะลามากเลย
เออ ใช่ มันก็มีล้อ มียาง มีเครื่อง
เออ
มีกาบ
รถอันนี้
อะไรทุกอย่างปกติ
ง่ายๆคือแบบดูแบบลาวๆอ่ะ มันคือลาวๆมันไม่มีอะไรอ่ะ
ใช่พี่แต่มันมีทีเด็ดเว้ยทีเด็ดมันไม่ใช่เครื่อง
ไหน
มันไม่ใช่ล้อ มันไม่ใช่เหี้ยอะไรหรอก
แล้วคืออะไร
ไอ้มันชื่อป่อง
ป่องอะไร
ป่อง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 อะไรวะเนี่ย
เพื่ออะไรวะน่ะ
เพื่อครับ เพื่อเพื่อเพื่อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออันนี้อันนี้เจ้าของรถป่ะครับ
เดี๋ยวให้ อันนี้เจ้าของรถอ่ะผม
ใช่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัว
แนะนำตัวหน่อย
ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อเอกครับ
อันนี้
อยู่มาจากสิงห์บุรีครับ
อ๋อมาจากสิงห์บุรีของ
สิงห์บุรี
ครับผม
ก็คือของดีสิงห์บุรีแหละอ๋อ
อ่า
ท่อทำเองครับ
พ่อทำเอง
ฮะ
อะ
เดี๋ยวนะท่ออะไรนะ
ท่อทำเองครับ
คือว่าง
แต่ยังไม่มีแบรนด์ครับ
ว่างเหรอ
อ๋อท่อทำเองแต่มันยังไม่มีแบรนด์
ครับผม ใช่ครับ
ทำไมเราไม่ติดแบรนด์เราไปเลยอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเต็มตัวครับ
อย่า อ๋อยังไม่ทำเต็มตัวไม่ใช่
ไม่ไม่ คืออะไรเนี่ย
คือคือคือ อันนี้คืออะไร มันมัน
ถ้าถ้าไม่มีอันเนี้ยก็คือจะไม่สงสัยผมเลยเนี่ย
อ๋อ
พอพอมีอันนี้แหละถึงจะสงสัย
คือ ไม่ใช่ คือสงสัยให้ถามไง ใช่ปะ
โน
แต่มันไม่มีเรื่องราวไงพี่
มันคือเทคโนโลยีใหม่มันคือเทคโนโลยีใหม่
มันไม่มีเรื่องราว ใช่
ในการในการที่แบบเพิ่มกำลังอัดไง ใช่ไหม
เอ ออีกหน่อยโป่งนี่เสร็จหน่อยโป่งเขาเนี่ยเนี่ยเชื่อกูดิ
ครับ
จริง ใช่ป่ะ คือสงสัยให้ถาม
ครับผม
ใช่ไหมอ๋อ มันเป็นเรื่องราวของ
อันนี้ขับมาจากสิงห์บุรีเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
โอ้โห
ไม่พังเหรอ
นายขอขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม
ฟังสิ
ได้ครับ
อ๋อ ได้ได้
อ้าว
มันจะดังปอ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 งแน่กูว่าเนี่ยใช่ป่ะ
เอ้ย ไม่ใช่เปล่าลองฟังดู
มันจะดังปอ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 งใช่ป่ะ
ครับผม
เอ้ย
เอ้ยดึงดีเดี๋ยวล้อหลุด
ฮะอ๋อล้อจะหลุด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เชี่ย จะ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 พังแล้วว่ะที่หายแล้ว
และขับกลับได้ปะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นรถกลับแล้วครับ ขากลับ
อ๋ออ๋อขึ้นรถกลับนะ
อ๋อ
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
แล้วแล้ว
ขอบคุณครับ
ฝากคิดจะฝากแบรนด์ท่อแบบนี้ไว้ไหมเผื่อมีคนสนใจเนี่ยอะ
เออฝากฝากฝากเลยมีคนสนใจ
ก็ฝากด้วยครับ Facebook
เฮ้ยตำรวจมา
เฮ้ย
อะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
เออมึงพูดว่าอะไรนะ
ตำรวจมา ปะ
ไม่เป็นไรเรา
ไม่เป็นไรเราเราแค่จอดเฉยๆเรา
เรา คุยหลังบ้านไว้แล้ว
เราไม่มีอะไร
ว่าเต็มระบบ
เรา ตำรวจเขามาดูความเรียบร้อยเฉย
ใช่ครับ
อ่ะฝากแบรนด์อีกทีหนึ่ง
ฝากแบรนด์หน่อย
ตอนนี้แบรนด์ยังไม่มีครับฝากถ้าสนใจก็
ฝาก
Facebook เนี่ยครับท่อแปลกๆ
อ๋อ
อะไรเงี้ยสั่งได้
อ๋อท่อแปลกๆ สนใจทักแชทครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
มีความเร็วแน่นอน
คือ จะป่อง จะแบบป่องป่องป่องห้าป่องห้า
จะป่องตรงไหนก็ได้
ได้ครับ
ก็ได้ใช่ป่ะคือจะป่องเล็กป่องใหญ่ได้หมดโอเค
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
ครับ ครับ
สำหรับแต่ละทริปที่มานะครับ ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรโคกสลุงนะครับ
เออก็ตำรวจเขาก็ดีเนาะเขาพูดเพราะดีเนาะเขาไม่ตะโกนโวยวายแล้วเขาแบบเออเขาก็ดีเนาะธรรมชาติดีเนาะของตำรวจเนาะก็ชื่นชมพี่ตำรวจลพบุรีด้วยนะครับ
ว่าวันนี้
ขอบคุณมากครับ
ขอกันสองเรื่องนะครับ เรื่องเรื่องเรื่องแรกนะครับ
ฟังนะครับ คุณตำรวจเขาจะบอกว่าขอเรื่องอะไร
ใช่
ที่มารวมกันอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะไม่รู้จักกันทุกคนนะครับ แต่ว่ามีใจรักในมอเตอร์ไซค์ด้วยทุกคนโอเค
นี่เป็นไง ใจมันรักก็มันไงอ่ะ
อ่า พูดดีคุณตำรวจพูดดี
พยายามหลีกเลี่ยงเหตุทะเลาะวิวาท
อ่า
ได้ไหมครับ
ได้ครับอ่า
ครับ เป็นไงนะตำรวจเขาบอกใจมันรักใช่ป่ะ เออเขาแต่ก่อนเขาก็ขับรถเหมือนกันใช่ป่ะ
อ่านี่เดี๋ยวฟังฟัง
แบ่งทางให้กับ
อ่า อ่า แบ่งทางให้เพื่อนร่วมทาง
ครับ
เรื่องที่สามว่าฝ่ายปกครองฝากมาครับเวลาสังสรรค์ขยะเก็บเก็บลงถังด้วยนะครับ
อ่า
ถ้าขยะถังขยะเต็มเก็บไปไว้บริเวณใกล้เคียงกับถังนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
นี่เป็นไงอ่ะ
นี่นี่
น่าจะเป็นนายกเนาะ
เหี้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โห
ไม้ลพบุรี
มาจากลพบุรีใช่ป่ะแถวไหนพี่
ซอยสองนั่นแหละ
แถวสองหอโอ้แต่พี่เขามากันเยอะเลยนะ
มาเยอะดิหมดเนี่ยเลย
แต่เรา แต่แต่แต่เราก็เวทกลัวกลัวด้วยนะใช่ป่ะ
โอ้โห
ใช่ป่ะ
มาคันไหนอยู่หัวครับวันนี้
คันนี้
โอ้ยอันนี้ไม่ไม่ใช่ อันนี้เพิ่งมา
คันนี้อยู่หัวนะไป
ไปดูแล้วไปไปมาดูไป
ใช่ เจคลิปนี้ก็คนเยอะนะพี่เนาะเยอะจัดเลยจริงๆ
ปีหน้าเจอกันใหม่เจ๊ก๊อฟอ่ะ
ใช่ อันนี้เดือนอะไร มิถุนา มิถุนาเขาจัดทุกปีปีละครั้งนะ
นะครับ
แต่คนเยอะจัด ตอนเนี้ยรอดูรถไฟก่อนก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์นะทุกคนนะเมื่อไหร่รถไฟจะมา
ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยด้วยนะ
ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะ ไม่แว้นนะ ไม่เบิ้ลนะเดี๋ยวล้มนะ ขอบคุณครับ อะไร
เอาดิ
มีไปไหน
ไปลองดูเลย อันนี้อยู่กับตัวขี่ระดับระดับตำบลครับ ปอรัชโยธิน
ชื่อเพลงนะครับ
เพลงครับ เพลงขึ้นมา
ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ฉันไม่อยู่
ไอ้เหี้ยมั่วจัด